อันนี้คือสำนวน นะถ้าเรายกดวงใดดวงหนึ่งบอกว่าแล้วแต่บุคคล แล้วก็แล้วแต่ภูมิ ถ้าเราดูนะบุคคลที่เป็นการติเหตุกับภวังคจิต4เนี่ยมวิ34เนี่ยได้กี่คนจำได้ไหมฮะ ได้กี่คนจำได้ไหมติปุหนึ่ง คนที่ทำฌานได้อะค่ะ
แล้วก็
ขันคนที่ทำฌานได้ทั้งหมดเลย
ใช่
อันนี้เป็นติปุหนึ่งได้หมดเลยไหม ติปุหนึ่ง
ครับ
อย่าลังเลอย่าลังเลติปุหนึ่ง
ครับได้ครับได้ครับหนึ่ง
ตีปูหนึ่งได้
นะ
ครับ
หมด
แล้วก็มีโส
สก
สกะ
อนาครับ
อนา อรหันต์ได้หมดเลย
ครับ ครับ
นะถ้าว่าโดยสำนวนแล้วแต่บุคคลเนี้ยถ้ายกเอาติเหตุกะปุถุชนหนึ่งมานะถ้ายกเอาติปุหนึ่งมา
ครับ ครับ
ทีนี้ยกเอาภูมิใดภูมิหนึ่งเพราะว่าถ้าเป็นมวิ34เนี่ยกามสุคติภูมิ7ใช่ไหมคะ
ได้แค่ติ ครับใช่ครับ
นี่ได้7ภูมิอันนี้ได้15ภูมิ
ใช่ครับ
อันนี้ได้4ภูมิถ้ายกเอามนุษย์ มาหนึ่งอย่างเงี้ย
ก็ได้กาม
อันนี้ยกตัวอย่างแบบนี้แล้วแต่บุคคลและภูมิ
ครับ ครับ
สำนวนมาอย่างนี้
ครับครับ
ทันนะคะ
ครับ
ส่วนวิถีจิตเหล่านั้นได้แก่มโนทวาราวัชนจิตหนึ่งมหากุศลญาณสัมปยุตตจิต4มหากริยาญาณสัมปยุตตจิต4แล้วก็มหาคตะกุ9มหาคตะกิ9ในรูปแบบของวิถีจิตหน้า106นะคะม1ม1เนี่ยค่ะ พระณทะม้านั่นน่ะ1ปริอุนุโคก็คือมกุ34มกิ34เขียนไปด้วยนะคะ ตรงเลข8นั่นน่ะก็คือมกุ34มกิ34แล้วก็ตรงชอกระเชอที่เป็นฌานนั้นเนี่ย ฌานนั้นก็คือมหคตะกุ9มหคตะกิ9มหกุ9มหกิ9เนี่ยนี่ว่าโดยองค์ธรรมปรมัตถ์ ทันไหมคะ คุณนัททันไหมคะ
เก่งอยู่แล้ว
อาจารย์
Expert
แบบว่าออกไปข้างนอกแล้ว
หัวหน้าทันหรือเปล่าคะ
เออ
ทันนะคุณปุ่นทันนะคะแม่ทันนะคะเพราะสองคนนั้นน่ะเขาทันกันอยู่แล้ว
ทัน
<laughs> อ้าวว่าโดยอารมณ์มาดูกันค่ะว่างแรกว่าหลังได้แก่ที่เป็นติเหตุกกามภจิต4มีอารมณ์6ที่เรียกว่าเห็นไหมคะ ถ้าหากว่าถ้าเราสังเกตนะถ้าเป็นมวิ34เนี่ยเขายังอยู่ในกามภูมิใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
นี่ได้กามสุคติภูมิ7นะ
ครับ
สำนวนจึงเรียกว่ามีอารมณ์6ที่เรียกว่า เห็นไหม
กัน
สำนวนจะเป็นอย่างนี้ทันไหมคะสำนวนนี้เราคุ้นเคยกันมากเลยเราเก่งกันแล้วสำนวนตรงนี้นะ
ก่อน ตายครับ ครับ
ติเหตุกะกามภกจิต4มีอารมณ์6เรียกว่ากามารมณ์กัมมิอารมณ์หรือคตินิมิอารมณ์
การนิยมการ
อารมณ์ที่ได้
ที่ได้รับมาจาก
ชะทวาริกะ
ฉัตรวาริกา
ฉะทวาริกะมรณา
มร
นา
สันน
ณะสนะ
สันนาสวนะ
ชวนะ
ใช่มรณะ
ในภพก่อน
ในภพก่อนเมื่อใกล้จะตายเป็น
ใกล้ตาย
เป็นอารมณ์
อารมณ์ และที่เป็นรูปภวังค์ห้า มีบัญญัติกรรมนิมิตธรรมารมณ์อันเนื่องด้วยกรรมฐาน26คือกสิณบัญญัติ10อสุภบัญญัติ10โกฏฐสบัญญัติ1อานาปานบัญญัติ1หรือสัตวบัญญัติ4ที่ได้รับมาจาก มโนทวาริกะมรณาสันนชวนะในภพก่อนเมื่อใกล้จะตายเป็นอารมณ์ เดี๋ยวอาจารย์จะถามสำนวนตรงนี้นะว่าใครเข้าใจไหม <laughs> มาดูอีกนะส่วนที่เป็นอรูปภวังคจิต4มีอะไรฮะ มีบัญญัติหรือมหคตะกรรมนิมิตธรรมอารมณ์อันเนื่องด้วยอรูปกรรมฐาน4คือกสินุคาติมากาสะบัญญัติ อากาสานัญจายตนะฌานนัตถิภาวะบัญญัติหรืออากินจัญญายตนะฌานที่ได้รับมาจากมโนทวาริกะมรณาสันนชวนะในภพก่อนเมื่อใกล้จะตายเป็นอารมณ์สำนวนดูรูปภวังค์ห้ากับอรูปภวังค์สี่นะคะมีความต่างกันอยู่บ้างนิดนึง อย่างรูปภวังค์ห้าเนี่ยมีบัญญัติกรรมนิมิตธรรมารมณ์ อันเนื่องด้วยกรรมฐาน26ส่วนอรูปภวังค์สี่เนี่ยมีบัญญัติหรือมหคตะ กรรมนิมิตธรรมารมณ์อันเนื่องด้วยอรูปกรรมฐาน4